ก็ วันนี้ครับก็มาแถลงข่าว นะครับ ก็ขอ แถลงในเรื่องอาเหตุการณ์ข่าวที่เกิดมาใน ในในช่วงระยะหนึ่งนะครับ ที่มีมีข่าวมานะครับ จากเพจต่างๆ เพจกีฬาต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ไล่เรียงไปเป็นข้อๆนะครับ ครับ ก็ จะพูดเป็นเรื่องหลักๆก่อนนะครับ ประเด็นนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องอ่าค้างเงินเดือนนักเตะในทีมนะครับ หรือในสโมสร นะครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ระหว่างที่ เรียนแฟนบอล เรียน ทุกคนให้ทราบครับ ระหว่างที่ มีเพจข่าว เพจอื่นๆ หรือเพจต่างๆ ที่มีการ ลงข่าวมานะครับ เราก็ทำให้แฟนบอลเราเนี่ย มีการวิพากษ์วิจารณ์ไป วิพากษ์วิจารณ์เป็นเป็นต่างๆนานานะครับ ผมก็ได้เรียนเรียนให้ทุกท่านทราบนะครับ ว่าเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดทีมเมืองกาญจน์ของเราเนี่ย ไม่ได้ค้างเงินเดือนนักเตะนะครับ อัปเดตถึงเดือนล่าสุดนะครับ ก็จะมีในในส่วนของนักเตะต่างชาติสองคนนะครับ ซึ่งเป็นอาซากับโจนาธานที่มีการเบิกตก ซึ่งหมายความว่า เรากำลัง อัปเดตเก็บที่มีการจ่ายล่าช้าของโจนาธานเฮดกับอาซาแค่เพียงแค่สองคนเท่านั้น แต่นักเตะไทยเราได้มีการจ่าย อยู่แล้ว ได้มีการจ่ายตั้งแต่จ่ายตั้งแต่ข่าวออกอีกนะฮะ คือ สโมสรไม่ได้มีการค้างเงินเดือนนักเตะแต่อย่างใดนะครับอ่าอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่ที่ ผมออกมาชี้แจงนะครับ ไม่ได้มีการค้างเงินเดือนนะครับ ครับ อ่าแล้วกรณีที่มี นักเตะนะครับ ได้ ออกมานะครับ ออกมา ผ่านโลกโซเชียลนะครับ มีการโพสต์ อันนี้ผมขออนุญาตนะครับว่าทางสโมสรเนี่ยได้มีอ่าได้มี อ่า มีเรื่องสัญญานะครับที่ผิดกันนะครับทำให้นักเตะ นะครับที่ออกมา โพสต์ออกมาผ่านหน้าโซเชียลเนี่ยเรา เราได้ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับ มีการผิดสัญญากันนะครับ ผมได้ดำเนินคดีขอให้เป็นไปเป็นไปตามที่กฎหมาย ของสโมสรเนี่ยได้ ได้ดำเนินไปเป็นไปตามของข้อกฎหมายละกัน แล้วก็ข้อสัญญาที่มีการผิดผิดนัดหรือมีการ มีการเดินสายนะครับทำให้ ทำให้ผมเนี่ยไม่ได้ชำระเงิน แต่เป็นการดำเนิน ดำเนินตามตามข้อกฎหมายไปนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ที่จะไม่ไม่ตอบเพราะมันเป็นเรื่องของ ทีมกฎหมายนะครับ ครับ อ่ะเราก็ผมก็ขออนุญาตนะครับที่เข้ามาชี้แจงนะครับ เรื่อง เรื่องข่าวนะครับที่มีการเผยแพร่ทางเพจกีฬาอ่ะฮะอ่าบางเพจที่ค่อนข้างที่จะ ให้ข่าวบิดเบือนนะครับจนทำให้อ่าแฟนบอล ฟุตฟุตบอลนะครับหลายๆหลายๆท่านเข้าใจผิดนะครับออกมาบิดเบือนจากเพจเหล่านั้นนะครับอ่า ซึ่งภาพสโมสรนะครับออกมาค่อนข้างไม่ดีนะครับ ซึ่งขณะนี้ผมได้ทำอ่า ได้ให้ทางฝ่ายกฎหมายของผมนะครับเก็บรวบรวมข้อมูลที่เกิดขึ้นจากการให้ข่าวที่บิดเบือนนะครับเอาไว้แล้วนะครับผมอยากจะขอเรียนชี้แจง ในเรื่องให้รับเรื่องเรื่องหรือการรับรู้จากทางสโมสรนะครับทุกเรื่องนะครับจริงๆผมอยากให้ คืออยากให้แฟนบอลทุกท่านนะครับรวมถึง เพจต่างๆนะครับรบกวนคืออยากจะให้อัปเดตจากเพจหลัก นะครับทางสโมสรสโมสรเนี่ยไม่ได้ไม่ได้นิ่งนอนใจผมไม่สามารถที่จะออกมาโต้ตอบอ่า ไม่สามารถที่จะออกมาโต้ตอบ อ่านักฟุตบอลได้ทันทีในตอนนั้นนะครับสโมสรต้องมีการเก็บข้อมูลแล้วเพื่อนำมาชี้แจงนะครับเราไม่สามารถที่จะ พูดโต้ตอบกันผ่านโซเชียลได้เลยนะครับมันต้องเป็นทางการหรือเตรียมเอกสารมาชี้แจงให้กับแฟนบอลทุกคนได้รับทราบนะครับนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มีการชี้แจงแล้วก็ขอให้แฟนบอลนะครับเข้าใจ ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเราทำทีมผมทำทีมโค้ชสมชายทำทีมเราทำงานกันหนักนะครับทำงานกันหนักมากเพื่อให้ทุกคนนะครับได้มีความสุขกับเกมฟุตบอลนะครับไม่ไม่ใช่ว่าเออผมไม่ได้อ่าพวกเราไม่ได้ทำอะไรพวกเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับที่ที่ไม่ได้ออกมาชี้แจงเลยก็เนื่องจากเราไม่สามารถชี้แจงได้โดยทันทีแล้วก็ยังไม่มีอ่าเขาเรียกว่า อ่าเวลาที่เหมาะเจาะในการชี้แจงก็ยังวันนี้เราได้เตะในบ้านแล้วก็ในจังในในจังหวัดของตัวเองเราก็อ่าเลยจัดแถลงเลยทันทีนะครับเพื่อแก้แก้อ่าในสิ่งที่เพจอื่นๆได้ลงไปนะครับ
อ่า เดี๋ยวขออนุญาตถามตรงนี้เลยนะคะอ่าเรื่องแนวทางการพัฒนาทีมนะคะ
ครับ
จากเนี้ยเป้าหมายทีมเนี่ยจะเป็นอย่างไร แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไง รวมถึงปีนี้ทั้งปีหน้าค่ะ
ครับ เบื้องต้นนะครับสโมสรเนี่ยได้ในระหว่างเลกเลกสองนะครับ ทางผมและโค้ชสมชายแล้วก็ทางทีมบริหารทุกคนนะครับได้ทำงานระหว่างพักปิกเลสปิกเลสนะครับพวกเราทำงานกันอย่างหนักเพื่อให้ได้ตัวหรือระบบออกมาให้ให้ดีที่สุดนะครับก็เราก็วางแผนไว้อยู่แล้วว่าในเลขสองเราจะตายไปหนึ่งในหกซึ่ง ที่เราวางไว้นะครับก็ประสบความสำเร็จอันนี้ผมก็ต้องขอ ยกย่องในส่วนของทีมงานทุกคนนะครับทางโค้ชสมชายรวมถึงนักฟุตบอลทุกคนที่ทำตามเป้าหมายที่ผมวางไว้ให้ได้ตั้งแต่ ต้นเลกเลยหมายว่าเลกสองเนี่ยเราอาจจะมีเราอาจจะประสบความสำเร็จในในทิศทางที่ดีตอนนี้แล้วผมก็มองว่าหนึ่งในหกเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าเหลืออีกไม่กี่แต้มเราก็จะจะไต่ไปอันดับหกแล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็ เราอยากจะ pay off นะครับหนึ่งอ่า สามในหกนะใช่ไหมครับได้ได้ได้ pay off ขึ้น Thaileague อย่างที่ผมบอกครับผมวางเป้าหมายให้กับแฟนบอลทุกคนนะครับว่าตั้งแต่ปีที่แล้วว่าผมจะพาทีมเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดขึ้นขึ้น Thaileague ให้ได้ซึ่งในเลกแรกเนี่ยเราประสบปัญหาในเรื่องอ่าในเรื่องการผมประสบปัญหาในเรื่องการบริหารซึ่งผมอาจจะบริหารผิดพลาดไปบ้างทำให้ทีมสโมสรเนี่ย ไม่ได้เป็นไปตามที่ผมวางรวมถึงใช้ budget ในการทุ่มในการทำตรงนั้นค่อนข้างเยอะเพื่อให้เป้าหมายได้ประสบความสำเร็จนะครับแต่มัน อ่าเป็นอะไรที่ย้อนแย้งกันในการทุ่มเงินเม็ดนั้นไปทำให้สโมสรเนี่ย มีปัญหา นะครับเราก็เลยจัดทัพใหม่ในเลกสองพร้อมกับได้พูดคุยกับทีมสตาฟโค้ชทีมงานบริหารเพื่อ แก้ไขปัญหาซึ่งสิ่งที่ผมแก้ไขปัญหานี้ถือว่าเป็นไปทิศทางที่ดีแล้วผมหวังว่า ปีนี้เป้าหมายเราในปีนี้จะขึ้น Thaileague ให้ได้ก็ยังเป็นเป้าหมายเดิมนะครับก็ยังหวังว่าจะได้เพย์ออฟยังหวังว่าจะขึ้นให้ได้ที่สอง ถ้าเป็นไปได้นะครับขึ้นไปเลยโดยที่ไม่เพย์ออฟก็ต้องหวัง หวังอย่างนั้นนะครับแล้วพวกเราทุกคนโค้ชสมชายนะครับทีมงานสตาฟทีมงานฟุตบอลทุกคนทำงานหนัก มากๆอันนี้ผม ผมก็ให้กำลังใจแล้วก็ รวมถึงว่าอยากให้แฟนบอลทุกคนนะครับอยากให้กำลังใจตรงนี้นะครับสิ่งที่อ่ะครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะ แผนปล่อยทีมที่จะให้เข้ากลุ่มทุนรายอื่นนะคะ เรามีแผนไหมคะทำไง
ครับเรื่องกลุ่มทุนณปัจจุบันนะครับข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับรวมถึงข่าวอันนี้ผมเรียนไปเลยข่าวยุบสโมสร
ค่ะ
นะครับไม่มีนะครับ เพจอื่นๆลงว่าเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดมียุบสโมสร นะครับอันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับแล้วกลุ่มทุนตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการติดต่อหรือดีลอะไรทั้งนั้นแล้วเราก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวในจุดที่ว่า เปิดให้กลุ่มทุนเข้ามานะครับเบื้องต้นณปัจจุบันเองตอนนี้ยังไม่มีนะครับก็หมายความว่าผมแล้วก็ทีมงาน สตาฟโค้ชรวมถึงทีมงานบริหารยังทำงานเดินหน้าเต็มที่นะครับในในแง่ของการบริหารและก็ยังไม่ได้มีการเปิดรับกลุ่มทุนนะครับในในเบื้องต้นนะครับยังไม่ได้มี ครับผม
สุดท้ายนี้นะอยากจะให้ ฝากถึงแฟนนะคะสโมสรนะคะอยากจะฝากถึงอะไรกับกรณีที่เกิดขึ้นเรื่องที่เกิดขึ้นต่างๆนะคะอยากให้กล่าวความในใจเลยค่ะ
ครับ ผม ในฐานะที่เป็นประธานสโมสรนะครับเป็นคนดูแลและเป็นคนบริหาร นะครับผมอยากจะฝากถึงแฟนบอลทุกคนนะครับว่า ผมอยากให้คือสิ่งที่มันเกิดอะครับผมได้เห็น เห็น กับสื่อกับเพจต่างๆซึ่งผมก็ติดตามนะครับผมก็ติดตามในเพจหรือในสื่อต่างๆซึ่งซึ่งผมมองว่าคน ผมพูดจะพูดยังไงดีอะว่าทางสโมสรเองเนี่ยได้ได้รับรู้ถึง สิ่งที่ อ่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่เราก็ เร่งที่สุดแล้วที่จะออกมาชี้แจงรวมถึงเตรียมเตรียม เตรียมที่จะมาชี้แจงว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับก็ ผมเห็นว่าเป็นคือสิ่งที่ผมเสียใจที่สุดเอาอย่างนี้ดีกว่าครับคือคือสิ่งที่ ครอบครัวเราคือครอบครัวเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดนะครับเราจะไม่ทำร้ายกัน นะครับซึ่ง ตรงนี้ครับว่าทางผมก็รู้สึกเสียใจนะครับที่ที่เราได้เห็นว่า แฟนบอล บางส่วนหรืออะไรที่มีการอาจจะมีการทะเลาะหรือมีการ มีการโต้ตอบกันในเรื่องในเรื่องที่เรายังไม่ได้ออกมาชี้แจงแต่อย่างใดคือข่าวทั้งหมดทั้งมวลหรืออะไรเนี่ยผมอยากให้ออกมาจากทางสโมสรนะครับผมก็ คือผมก็พูดตรงๆว่ามันไม่ได้มีใครนะครับโทรหาผมนะครับนักบอลที่ออกมาบอกว่าติดต่อผมไม่ได้นะครับอันนี้ผมอันนี้ขอให้เป็นในอยู่ในในในอ่าในเรื่องของคดีความไปนะครับเพราะว่าหนึ่งไม่มีใครโทรหาผมนะครับไม่ใช่ติดต่อไม่ได้ไม่มีใครโทรมาหาผมผมสามารถเปิดให้ดูได้แล้วโทรมาผมพูดว่าอะไรอันนี้ผมก็บันทึกไว้ทั้งหมดนะครับเพราะผมก็รู้อยู่แล้วว่าโอเคว่าทุกอย่างเนี่ย ผมพูดอะไรไปบ้างใช่ครับติดต่อมาพูดกลับไปจริงๆแล้วก็โทรกลับไปแล้วบางคนก็แคปแชทที่ผมโต้ตอบไปแล้วผมถามคำเดียวถ้าผมไม่โต้ตอบแล้วบอกว่าติดต่อผมไม่ได้ทุกทางคืออะไร แคปแชทออกมา <laughs> ก็ผมก็ตอบอยู่แล้วบางอย่างเนี่ยโทรมาผมผมก็รับตลอดนะครับถ้ามีผมไม่ถ้ามีไม่รับก็โทรกลับนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่โทรกลับแล้วหายไปเลยไม่มีนะครับผมบอกก่อนส่วนในส่วนที่มีปัญหากับนักบอลในทีมเพราะด้วยเรื่องเรื่องผิดสัญญาเท่านั้นเองนะครับเรื่องนี้ผมขอชี้แจงว่าเรื่องผิดสัญญาผมก็ให้ฝ่ายของ ออโต้ซึ่งออโต้เป็นผู้อำนวยการสโมสรผมให้ออโต้และทีมงานกฎหมายเป็นคนจัดการเรื่องนี้นะครับรบกวนด้วยนะครับก็ฝากถึงนะครับทุกคนว่าว่าเรื่องนี้ผมก็ให้ฝ่ายทางทีมบริหารผมเป็นคนจัดการทั้งหมดอยู่แล้วครับไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ครับโอเคครับ
ในส่วนของมันจะมีชี้แจงอีกข้อหนึ่งนะครับที่สโมสรอยากจะชี้แจงก็คือในเรื่องของ อ่าฟีฟ่า นะครับที่ตอนนี้สโมสรมีการมีประเด็นเรื่องนี้ที่มีอ่ามีมีมีโทษจากทางฟีฟ่ามานะครับตอนนี้เราเราได้ให้อย่างที่บอกฮะเราก็ได้ให้ออโต้อ่า ไกลเกลี่ยรวมถึงพูดคุยนะครับเอาฝ่ายกฎหมายของเราพูดคุยนะครับเพื่อให้มีการ มีการเรียกว่ามีการจบกับต่างชาติด้วยดีนะครับก็จะตอนนี้มีปัญหาอย่างเดียวของเราก็คือมีปัญหาเรื่องฟีฟ่านะครับที่เราพยายามที่จะคุย control ให้ได้นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยสโมสรไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับอันนี้ผมขอชี้แจงว่ามันไม่ได้มีอะไรเลยตามที่ข่าวลงตามที่เพจอื่นๆลงเนี่ยมันมันไม่ใช่เป็นความจริงนะครับอันนี้ผมต้องพูดแล้วก็ต้องมาออกมาแกอยากให้แฟนบอลเนี่ยไม่บิดเบือนในเรื่องนี้นะครับอยากให้ฟังจาก ปากของผมเองนะครับในเรื่องนี้นะครับแล้วส่วนเรื่องการบริหารในใน ในทิศทางการบริหารแล้ว ในรอบนี้ผมก็ได้เพิ่มผู้บริหารเข้ามานะครับมาแก้ไข อาจจะเติมขึ้นมามือให้มืออาชีพมากขึ้นนะครับในแง่การบริหารผมไม่สามารถบริหารสโมสรคนเดียวได้ นะครับถ้าอย่างที่บอกครับสิ่งสิ่งที่ทุกคนเห็นนั่นคือ ผมบริหารแล้วออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ บางทีตรงนี้จุดนี้ จุดด้อยจุดนี้อะไรผมอาจจะยังปิดไม่หมดนะครับผมก็ได้มีผู้บริหารอีกไม่นานนี้เดี๋ยวผมจะเปิดตัวทีมบริหารที่เข้ามายกระดับ ทีมฟุตบอลเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดของเราให้ไปในทิศทางที่เรียกว่า professional มากขึ้นนะครับทำให้พวกเราเนี่ย ดูบอลได้สนุกมากขึ้นนะครับแล้วก็อุ่นใจในการบริหารมากขึ้นนะครับประมาณนี้อีกไม่นานครับจะมีการเปิดตัวแล้วนะครับกับทีมบริหารที่ผมเซตขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ครับ มีคำถามอีกไหมครับ
โอเคค่ะ
ครับโอเคครับงั้นวันนี้ครับผมและโค้ชสมชายนะครับต้องขอขอบคุณ ผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับที่มา มารับฟังมารับฟังคำแถลงจากผมนะครับท้ายทิ้งท้ายนี้นะครับขอให้ แฟนบอลทุกคนนะครับดูบอลนะครับดูติดตามเชียร์ทีมเราให้สนุกนะครับเราเราอยากให้ทุกคนนะครับดูให้สนุกไม่เป็นไรครับในส่วนของแง่การบริหารจะเป็นยังไงเนี่ยผมจะรับผิดชอบอ่าในส่วนตรงนั้นเองแต่แฟนบอลทุกคนชาวเมืองกาญจน์ทุกคนต้องสนุกกับเกมเท่านั้นเองครับเดี๋ยวผมจะอ่า เดี๋ยวผมจะในแง่บริหารเดี๋ยวผมจะจัดการในในแง่บริหารเองครับผม ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ